สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาย้อนเรื่องราวกันหน่อยนะครับ เป็นเรื่องราวเก่าๆนะครับ ที่ทางช่อง ได้มาเล่าเรื่องกันนะครับสำหรับประสบการณ์ในการชมภาพยนตร์ในอดีต ในตอนสมัยที่ยังเป็นเด็กนะครับ ที่ยังพอจำได้นะครับ วันนี้ก็ เป็นตอนเรื่องเล่าในอดีตหนังกลางแปลงนะครับ วันนี้เป็นตอนหนังวิกแตกครับคำว่าหนังวิกแตกนั้นหลายๆท่านนะครับ ที่ เคยเกิดทันในยุคนั้นนะครับ คงจะทราบนะครับ เป็นหนังเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ ที่มาฉายล้อมผ้าแล้วไม่สามารถเก็บเงินต่อได้เลยนะครับ เพราะว่า คนแน่นนะครับ เต็มผ้าจนถึงขนาดต้อง ล้ม ผ้าที่ล้อมออกนะครับ ให้ดูกันฟรีๆเลยนะครับ ซึ่งเป็น หนังก็มีหลายเรื่องนะครับ แต่ในเขตบ้านผมนะครับ ที่ผมจำได้ดีนะครับ เรื่องนี้ก็คือ แก้วหน้าหมานะครับ ซึ่งเป็นหนังกลางแปลงที่คนดูเยอะมากนะครับ แล้วก็ หน่วยหนังที่นำมาใช้จัดล้อมผ้านั้นก็ ล้อมผ้าเป็นบริเวณที่กว้าง กว่าทุกครั้งที่เคยมาฉายหนังเรื่องอื่นนะครับ เป็นหนังที่กระแส มาแรงมากทีเดียวนะครับ เพราะว่าในยุคนั้นนะครับ เป็นยุคที่หลายๆท่านก็เคยได้ดูนะครับ เป็นละครจักรวงศ์นะครับ ทางช่องเจ็ดสีนะครับ ซึ่งแก้วน้ำมานั้นก็ไม่แน่ใจว่าฉายวันอะไรนะครับ แต่ผมก็เคยดูอยู่นะครับ ในยุคนั้นจะเป็นทีวีขาวดำนะครับ ซึ่งชาวบ้านสมัยก่อนนะครับ ไม่ค่อยจะมีทีวีสีดูกันนะครับ ดูขาวดำกันแล้วก็จะหมู่บ้านนึงมีไม่กี่เครื่องนะครับ ประมาณเครื่องสองเครื่องก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะใช้แบตเตอรี่รถยนต์เหล่านี้นะครับ ในการดูพวกละครต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผู้คนชื่นชอบก็คือเรื่องแก้วหน้าม้านะครับ ในยุคนั้นนะครับ ฉายนั้นก็จะมี ผู้คนในหมู่บ้านนะครับ ก็จะไปรุมกันดูที่ บ้านที่เขามีทีวีนะครับ เป็นทีวีขาวดำนะครับ ส่วนบ้านผมนั้นก็จะไปดูที่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ซึ่งก่อนที่จะดูนั้นนะครับ ไม่ใช่ดูกันง่ายๆนะครับ ทางเจ้าของบ้านก็อาจจะหาวิธีนะครับ มาให้เรานะครับ ตอนเด็กๆนะครับ ช่วยกันทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปอกเมล็ดถั่วนะครับ หรือ ทำหลายๆอย่างนะครับ เกี่ยวกับงานของบ้านเขาเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อที่จะแลกดูละครแนวนี้นะครับ ก็คือเรื่องแก้วหน้าม้านี้นะครับ ซึ่งต่อมานะครับ ก็จู่ๆก็มี หนังกลางแปลงนะครับ มาฉายนะครับ อยู่ที่สถานีอนามัยนะครับ ประจำหมู่บ้านนะครับ ซึ่งเป็นจุดสมศูนย์รวมนะครับ ของ งานหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ ก็มีข่าวประกาศว่าจะมาฉายหนังเรื่องแก้วหน้าม้านะครับ ด้วยที่ทุกคนนะครับ เคยดูแก้วหน้าม้าในทีวีมาแล้วนะครับ แต่ละคนนะครับ ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งพ่อทั้งแม่ผมเองครับญาติพี่น้องครับ ก็พากันคุยกันหลายวันนะครับ มาเตรียมตัวกันที่จะไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ เพราะหลายๆคนไม่ทราบหรอกนะครับ ว่าแก้วหน้าม้านั้นเป็นรูปแบบหนังกลางแปลงกับในทีวีมันคนละชุดนะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนคนเราก็ไม่ได้สนใจนะครับ หลายๆคนก็คิดว่าคงจะเป็นเหมือนในทีวีที่ตัวเองดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ได้ยินพ่อแม่พี่น้องผมนะครับ พูดแบบนี้นะครับ ก็พากันไปดูนะครับ คืนนั้นเป็นคืน เดือนหงายทีเดียวนะครับ แต่ละบ้านนะครับ เท่าที่จำได้นะครับ บ้านผมไปหมดเลยนะครับ มีสมาชิก หกเจ็ด คนนะครับ ไปเกือบหมดนะครับ เหลือแค่ยายคนเดียวนะครับ เป็นคนเฝ้าบ้านนะครับ เพราะว่าหลายคนก็ชอบนะครับ แก้วหน้าม้านะครับ ก็ลองนึกดูนะครับ หมู่บ้านเดียวนะครับ แต่ละบ้านนะออกจากบ้านไปเกือบทุกคนนะครับ ว่าผู้คนจะเยอะขนาดไหนไหนนะครับ ซึ่งค่าบัตรผ่านประตูก็ไม่แพงนะครับ ประมาณสิบบาทนะครับ อย่างบ้านผมก็ ห้าหก คนแล้วนะครับ ผมเป็นเด็กอยู่ไม่ได้เสียนะครับ เข้าไปดูนะครับ ซึ่งไปในคืนนั้นนะครับ ก็จะเป็นมีโปรแกรมนะครับ แก้วหน้าม้าติดอยู่บริเวณที่ขายตั๋วนะครับ แล้วก็ทางเข้านะครับ มีผู้คนนี้โหเยอะมากเลยครับ ตอนนั้นหนังยังไม่ฉายนะครับ ประมาณสองทุ่มเศษนะครับ คนนี้เยอะมากนะครับ พอสักพักนะครับ ทางผมก็ได้เข้าไปดูแล้วนะครับ คนก็เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หนังเริ่มลงตัวอย่างแล้วนะครับ ผู้คนเริ่มล้นจริงๆนะครับ คนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนะครับ เขาก็ไม่มีที่ให้นั่งแล้วนะครับ ทางคนที่ขายตั๋วก็ให้พนักงานหน่วยหนังนะครับ เอาผ้าที่ล้อมนะออกไปเลยนะครับ แล้วก็ฉายกันจะๆกันไปเลยนะครับ เท่าที่ผมดูด้วยสายตานะครับ ทั้งภายในภายนอกนะครับ ผมคิดว่าคนเยอะมากจริงๆ เยอะจนล้นนะครับ ล้นทะลักเลยนะครับ แล้วก็หนังหน่วยที่ฉายผมก็จำไม่ได้นะครับ ว่าเป็นหน่วยไหนนะครับ เป็นหนังจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาฉาย เพราะว่ามันนานแล้วนะครับ ซึ่งสิ่งที่ที่เห็นนะครับ หนังแก้วหน้าม้าก็เป็นหนังที่ฉายนะครับ ไม่รู้ว่าใครแสดงนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็ฉายมีเส้นขึ้นมาเต็มจอนะครับ แต่ผู้คนก็ดูกันเต็มเลยนะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เป็นหนังที่ผมจำได้เรื่องเดียวนะครับ ที่มีคนดูเยอะที่สุดนะครับ ซึ่งในเขตแต่ละหมู่บ้านแต่ละจังหวัดก็คงจะมีประสบการณ์แบบนี้นะครับ ยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ว่าหนังในบ้านท่านนะครับ เรื่องอะไรนะครับ ที่ทำให้วิกแตกถึงขนาดนี้นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวนะครับ จากประสบการณ์ของผมเองนะครับ ในตอนวัยเด็กนะครับสำหรับคลิปเรื่องราวหนังวิกแตกในวันนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ คงจะรับชมเรื่องราวเก่าๆนะครับ ที่ทางช่องจะนำมาเล่ากันเรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ